สนับสนุนโดย IBF ไส้กรอกอีสาน สนใจติดต่อ 081 915 2770
กลับเข้าสู่ชนทุกปัญหากับสามารถนะเห็นควรหรือไม่นิรโทษกรรม
ครับ
ฉบับประชาธิปัตย์นะครับ
อืม
ตอนนี้ก็ฟังจากคุณสาธิตปิตุเตชะนะแกนนำหนึ่งของประชาธิปัตย์ก็มองว่าเอ๊ะนี่น่าจะหล่นไปแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าพรรคมีมติบอกว่าเอ๊ะถ้าไปเสนอร่างนี่มันจะไปเหมือนกับว่าเอ๊ะไปจะฟอกตัวให้คุณสุเทพคุณอภิสิทธิ์หรือเปล่าที่ทางฝั่งเสื้อแดงเขาตั้งข้อกล่าวหาว่าเป็นผู้สั่งฆ่าประชาชนในเหตุการณ์
ครับ อืม
กระชับพื้นที่เมื่อปี 2553 นะวันนั้นก็งดทันที
ครับ
เอาใจคนส่วนมากไม่เอาใจคนส่วนน้อยนะประชาธิปัตย์แนวทางอย่างนั้น
อืม ครับเอาละอีกฝากฝั่งหนึ่งครับเราลองไปฟังดูนะครับ
ครับนะ
จากในส่วนของคุณหมอใช่ไหมฮะ
คุณไปฟัง เสียงกลางๆก่อนนะคุณปณัฐ
อืม
ทัศนียานนท์นะ
อ๋ออาจารย์พระทัศนียานนท์นะครับ
อดี ตสวตากนะฮะคณบดีนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เป็น ครับสวัสดีอาจารย์ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณประจักษ์คุณสมบัติครับ
ครับ อาจารย์เรื่องตอนนี้มีการพูดถึงเรื่องร่างกฎหมายนิรโทษกรรมกันเยอะแล้วก็วันที่7เนี่ยก็เข้าใจว่าร่างของคุณวรชัยเหมะเนี่ยน่าจะเข้าสู่การพิจารณาของสภาในมุมของอาจารย์คิดว่าร่างฉบับของวรชัยเหมะกับฉบับของภาคประชาชนที่มีการเสนอโดยบรรดาญาติของผู้ที่เสียชีวิตจากการกระชับพื้นที่กับร่างที่คุณอลงกรณ์พลบุตรจากประชาธิปัตย์พยายามที่จะมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขไปอยู่
ครับผม
3-4 ประเด็นหลักๆเนี่ยในมุมของอาจารย์พนัสคิดว่า3ร่างนี้มันร่างไหนน่าสนใจที่สุดอาจารย์
คือร่างของคุณอลงกรณ์เนี่ยผม เรียนตามตรงว่าผมยังไม่เห็นชัดเจนนะครับ
ครับ
ครับ
ฮะตามข่าวอยู่แต่เท่าที่ ฟังดูว่าจากการที่คุณอลงกรณ์แถลงเนี่ย ก็คือชัดเจนว่าไม่มีมาตรา112
ครับ
ไม่มีเรื่องความผิดเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
ไม่มีความผิดเกี่ยวกับเรื่องการเผาบ้านเผาเมืองอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงจะ ในเบื้องต้นคือเป็นข้อแตกต่างจากร่างของ อะไรของภาคประชาชนนะของคุณพเยานะครับ
ภาคประชาชนอาจารย์ ครับ อืม
เพราะว่าของคุณพเยาเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยในร่างเนี่ย คือบอกว่าเป็นความผิดที่ความผิดต่อความมั่นคงแห่งรัฐเนี่ยนะครับ อันนี้มันก็ชัดเจนว่าความผิดต่อความมั่นคงของรัฐเนี่ยมันรวม112ด้วย
ครับ
อันนี้คือข้อแตกต่างที่สำคัญนะครับ แต่ในส่วนที่อาจจะคล้ายคลึงกันกับหลักการของร่างของคุณอลงกรณ์ก็คือ ไม่นิรโทษให้กับการวางเพลิงเผาทรัพย์ การปล้นทรัพย์การลักทรัพย์การประทุษร้ายต่อบุคคลอื่นเนี่ย
อืม ครับ
โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็น ของเอกชนนะครับ อันนี้เป็นร่างของทางภาคประชาชน
ครับ
ซึ่งอันนี้ไม่นิรโทษให้นั่นก็หมายความว่าการเผาเซ็นทรัลเวิลด์อะไรพวกนี้นะครับ ไม่มีการนิรโทษให้นะครับ
อืม
ครับ
แต่ถ้าเป็นสถานที่ราชการอาจารย์
ส่วนร่างของ แต่ของสถานีราชการนี่ก็มีการตีความกันว่า ในเมื่อ เน้นว่าเป็นของเอกชนเท่านั้นเนี่ยอย่างเช่นของเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเพราะฉะนั้นการเผาศาลากลางจังหวัดที่อุบลราชธานีและจังหวัดอื่นในภาคอีสานเนี่ย
อืม
เขาก็ตีความว่าก็ต้องถือว่าได้รับนิรโทษกรรม
อ๋อ
อืม
เพราะว่าไอ้มาตรานี้คือรู้สึกจะเป็น3 วงเล็บ 4ของร่าง คุณพเยาว์ภาคประชาชนเนี่ยนะครับ ไปเน้นว่าจะต้องเป็นเรื่องการกระทำต่อฝ่ายภาคเอกชนเท่านั้น
อืม
เพราะนั้นศาลากลางจังหวัดและสถานที่ราชการอื่นเนี่ยมันไม่ใช่ของเอกชนเป็นของทางราชการ
ครับครับ
เพราะนั้นพวกนี้ก็จะได้รับนิรโทษด้วย
ครับ
อันนี้คือการตีความของทางฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยกับร่างของภาคประชาชนเนี่ยนะครับ
อืม
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งก็คือทางคุณคำนูนสิทธิสมานที่ออกมาติงตรงนี้นะฮะ
ครับ ครับอาจารย์ในฐานะที่เป็นนักกฎหมายเนี่ยอาจารย์คิดว่าโดยหลักการของมันเนี่ยมันถูกต้องอาจารย์
แล้วก็ร่างของภาคประชาชนเนี่ยทางฝ่ายพันธมิตรเขาไม่ได้ประโยชน์ด้วย อะไรนะครับ
ในฐานะที่อาจารย์เป็นนักกฎหมายเนี่ยการที่จะ ระบุเฉพาะในส่วนของ ภาคเอกชนแต่ว่าของภาครัฐไม่ได้ระบุแล้วก็อาจจะนำไปสู่การตีความว่าเรื่องเผาสารกงสารกลางเผาสถานที่ราชการเนี่ยอาจจะได้รับการนิรโทษเนี่ยในมุมของนักกฎหมายเนี่ยมันถูกต้องมันชอบธรรมไหมอาจารย์ในฐานะที่เป็นนักกฎหมายฮะ
คือ อันนี้มันเป็นเรื่องที่พูดกันยากนะครับ
ครับ
ว่ามันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่า ถ้าเราจะเอาบรรทัดฐานจากในอดีตของกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าความผิดฐานอะไรเนี่ยนะครับก็นิรโทษได้หมด
อืม
อ๋อ
โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยการยึดอำนาจเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ
คุณประจักษ์คุณสมพรก็รู้อยู่แล้วเนี่ยพอยึดอำนาจปั๊บเนี่ยผู้ยึดอำนาจเขาต้องเอากฎหมายนิรโทษกรรมให้ตัวเอง
อืม
ครับ
อืม
การยึดอำนาจเนี่ยว่าที่จริงมันเป็นความผิดฐานกบฏ
ฮะ
เป็นความผิดต่อความมั่นคงแห่งรัฐ ซึ่งเป็นความผิดที่มีโทษสูงสุดแล้วคือประหารชีวิต ก็ยังนิรโทษได้นะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าจะถามบอกว่ามันมีความผิดฐานไหนบ้างที่เรานิรโทษได้หรือนิรโทษไม่ได้เนี่ยผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับ อะไรอ่ะ มันขึ้นอยู่กับกระแส ในแต่ในความคิด ของในแต่ละสังคม
ครับ
ว่าความผิดไหนบ้างที่ควรจะนิรโทษให้ได้นะครับ
อืม
เพราะนั้นถ้าว่าเนี่ยอย่างเรื่องอย่างเช่นเผาบ้านเผาเมืองอย่างเงี้ยนะ
อืม
ครับ
ขณะนี้ฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยกับการ นิรโทษให้พวกนี้นะพวกที่ถูก กล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานนี้แล้วก็ถูกลงโทษไปแล้วก็มีเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็บอกว่าอันนี้มันนิรโทษไม่ได้
อืม
นะเพราะว่า
ครับ
ถ้านิรโทษไปแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ยอมรับไม่ได้นะครับ
คือกระแสยังแรงอยู่ใช่ไหม
นะอันนี้ก็เป็นการสร้างกระแสขึ้นมาของทางฝ่ายที่เขาต่อต้านเรื่องนี้อยู่แล้วไงฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าจะถามผมว่ามันถูกหรือไม่ถูกเลยในแง่ของกฎหมายเนี่ยนะครับ คำตอบของผมคือว่ามันไม่สามารถจะบอกได้
ครับ
เพราะเหตุว่าในเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยอันที่จริงแล้วเนี่ยเจตนารมณ์ของกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ย คือต้องการที่จะให้เกิดอะไร ให้เกิดการ จะเรียกว่าปรองดองก็ได้นะครับ
ครับ
คือหมายความว่าทุกฝ่ายเนี่ยยอมรับว่าไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้มันผ่านไป
อืม
เราไม่ติดใจอะไรกันอีกนะครับ แล้วเราก็เริ่มต้นกันที่คล้ายว่าเปิด อะไรเปิด chapter ใหม่ของชีวิตเรา ไอ้สิ่งที่มันเกิดเป็นเรื่องที่มีปัญหากันในอดีตเนี่ยก็ไม่ต้องมีความ
ครับ
อะไรไม่มีความแค้นอะไรต่ออะไรกันต่อไปนะ
อืมเพื่อให้มันมี
เพื่อที่จะหมายความว่าเราจะได้เริ่มชีวิตใหม่กันต่อไปอย่างในลักษณะแบบนั้นมากกว่าครับ
จุดเริ่มต้น ครับ ครับ
ครับอาจารย์ต้องดูร่างของคุณวรชัยเหรอครับอาจารย์นะเขาบอกว่าฝั่งหนึ่งบอกว่านี่ซ่อนไว้เพื่อที่จะมาตีความเรื่องของช่วยแกนนำหรือไม่อย่างไรเนี่ยอาจารย์ดูแล้วมันมีซ่อนอะไรไว้แค่ไหนอาจารย์นะ
คือร่างคุณวรชัยน่าสนใจเพราะเหตุว่า คุณวรชัยเองเนี่ยยืนยันบอกว่ารวมทหารด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
ว่าทหารก็ได้รับนิรโทษด้วยนะครับ
ครับ
แต่นี้ทางฝ่ายภาคประชาชนเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาเขียนเขาไว้ชัดเจนเลยว่าไม่นิรโทษให้ทหาร
ครับ
อืม
ยกเว้นแต่ว่าพวกที่เป็นฝ่ายปฏิบัติการแล้วก็ทำตาม คำสั่งของผู้บังคับบัญชา
ครับ
ทำการโดยสมควรแก่เหตุหรือมิฉะนั้นการกระทำนั้นก็ไม่ผิดกฎหมาย อันนี้เขาให้นิรโทษได้
ครับ
นะครับ แต่ร่างของคุณวรชัยเองนี่ออกมายืนยัน2 ครั้ง บอกว่านี่รวมทหารด้วย แล้วก็ไม่ได้ถ้าไอการบอกว่ารวมทหารด้วยนี่ก็ไม่ได้บอกด้วยนะว่ามันยังไงอ่ะมันรวมทหาร
คือรวมทั้งหมดเลยทั้งระดับสั่งการระดับปฏิบัติการนี่รวมหมด
รวมทั้งหมดเลยหรือเปล่า คือในชั้นในพวกปฏิบัติการนี่รวมแต่ในระดับสั่งการนี่รู้สึกจะไม่รวมมีการเขียนยกเว้นไว้
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าหากก็ถามผมว่าอ่านดู ตามไอ้ตัวหนังสือเนี่ยตามลายลักษณ์อักษรที่เขียนไว้เนี่ย
ครับ
ในไอ้ร่างพรบของคุณวรชัยเนี่ยนะครับ คืออ่านโดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะรวมทหารด้วย แต่มันมีอยู่คำหนึ่งฮะ คือบอกว่าการป้องกันตนเองเนี่ย ไอ้ตรงนี้อาจจะมีคนบอกว่าอันนี้ไง คือทหารก็เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในทางการเมืองคราวนั้นด้วยจะบอกไม่เกี่ยวไม่ได้ถูกไหมฮะ
ครับ
และเกี่ยวในฐานะที่อะไรเขาป้องกันตนเอง
อืม
นะเพราะหากว่าในฐานะที่เป็นผู้ชุมนุมทางการเมืองอะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
ไอ้คำนี้ว่าป้องกันตนเองเนี่ยมันไม่น่าจะ มันไม่น่าจะไงมันไม่น่าจะเป็นเงื่อนไขสำหรับคนที่มาร่วมชุมนุมในการเมือง
ครับอืม
อืม
เพราะนั้นเขาจะบอกว่านี่ไงคือทหารเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้อง และการที่เขาก็ทำไปนี่คือการป้องกันตนเอง
ครับ
ครับอืม
เพราะฉะนั้นในการที่เขายิงเยิงอะไรไปหรืออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนั่นเป็นการป้องกันตนเองและสมควรแก่เหตุ เพราะฉะนั้นทหารก็เลยอยู่ในข่ายที่ได้รับการนิรโทษด้วยแต่เป็นทหารในระดับปฏิบัติการ
อืม
ผมคิดว่านี่คือในความคิดของคุณวรชัยแกคิดอย่างนั้นแกถึงออกมายืนยันสองครั้งสองครา ถึงแม้ว่าแกนนำเสื้อแดงคนอื่นจะบอกไม่ใช่ไม่รวมก็แล้วแต่
ครับ
การที่เขียนไว้อย่างนี้นะฮะคือเขียนรวบไว้ทั้งหมดเลยในมาตราเดียวนะมาตรา3เนี่ย
อืม
มันทำให้เกิดการตีความได้แน่นอนครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์ดูแล้วถ้ากฎหมายนี้ดูชัดเจนว่าเข้าสภา7ที่8นี้จะทำให้เกิดกระแสร้อนแรงแค่ไหนวะอาจารย์
ครับ
ร้อนแรงก็ต้องร้อนแน่ๆอยู่แล้วครับ
ครับ
และโดยเฉพาะยิ่งของทางประชาธิปัตย์เนี่ย ถ้าหากร่างของคุณอลงกรณ์เข้าไปด้วยเนี่ยนะครับ มันก็คงจะชุลมุนกันน่าดูแหละครับ
ครับ
นะฮะเพราะว่า ในเมื่อเขาเข้าไปพิจารณาแบบนี้ โดยแนวทางการปฏิบัติของสภาเนี่ย ก็ต้องเอามารวมพิจารณาด้วยกันหมดไงฮะ
ฮะ
นะไม่ว่าจะมีกี่ร่างกี่ร่างที่มันเกี่ยวกับนิรโทษเนี่ยนะครับ
ครับ
สุดท้ายมันก็จะไปอยู่ตรงที่ว่าโอเคมีการรับหลักการที่ชัดเจนแค่ไหน
อืม
โดยเฉพาะยิ่งรับหลักการบอกว่าไอ้ความผิดที่ไม่ให้นิรโทษมีอะไรบ้างเนี่ยมีการรับหลักการตรงนั้นชัดเจนได้ไหม ถ้าไม่ชัดเจนนะไปถึงขั้นพอรับหลักการแล้วไปถึงขั้นกรรมาธิการเนี่ยนะฮะ มันก็ต้องมีการแปรยติ
ครับ
การแปรยตินี่ผมก็คิดว่าจะมาอย่างแบบทุกทิศทางเลยครับ มาจากทุกแง่ทุกมุมเลยล่ะครับ และสุดท้ายก็คือก็อยู่ที่ว่าไอ้การยกมือกันในกรรมาธิการนี่จะเป็นยังไง
อืม
ผลสุดท้ายออกมาเป็นร่างรวมอันหนึ่งเนี่ยนะฮะมันอาจจะไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งเลยทั้งสิ้นอาจจะรวมๆของทุกฝ่าย
ครับ ร่างคุณเฉลิมจะมีโอกาสเข้ามารวมด้วยไหมครับอาจารย์
เพราะ อะไรนะครับ
ร่างคุณเฉลิมจะมีโอกาสเข้ามารวมด้วยไหมครับอาจารย์
ผมคิดว่าอันนั้นอาจจะไม่รวมนะเพราะว่าร่างคุณเฉลิมจะใช้คำว่าปลองดองใช่ไหมพรบปลองดอง
ครับ อืม ครับถ้านอกสภาอาจารย์ดูแล้วจะร้อนแรงแค่ไหน
โอ้ผมคิดว่าคงจะร้อนแรงมากๆครับ จะร้อนแรงมากๆเลยครับแล้วผมไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ
ทางรัฐบาลเนี่ยจะใช้เสียงข้างมากเนี่ย เรียกว่าคือขณะนี้เท่าที่ฟังมาก็คือว่าทางเพื่อไทยนี่เขาเพิ่งลงมติไปใช่ไหมว่าให้ใช้ร่างของวรชัยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับครับ
ผมไม่แน่ใจว่าทางรัฐบาลเนี่ยจะใช้เสียงข้างมากเนี่ยดันให้ผ่านไป ไปจนได้เนี่ยได้หรือไม่นะครับ
ครับ
อืม
ผมไม่แน่ใจฮะผมว่าเผลอๆอาจ
สับขาหลอกอะไรหรือเปล่า
จะติด อาจจะมีสับขาหลอกด้วยใช่
ครับครับ
สับขาหลอก
ใช่
อืมครับ
ครับ เราต้องจับตาดูนะอาจารย์นะ
อ่า
ครับผมครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบพระคุณนะครับอาจารย์พนัสครับ
ครับอาจารย์นะ
ครับยินดีครับ
ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์พนัสทัศนียนนท์นะฮะ
อาจารย์ก็ยังไม่เชื่อว่าจะมีร่างของคุณวรชัยเพียวๆนะอาจจะมีสับขาหลอกหรืออะไรมาอยู่นะบอกนอกสภานี่รอแน่นอนนะอาจจะ
อืม ครับ อืม อืม ครับ
ที่บัลแกเรียหรือเปล่าฮะ
ที่บังกะเลียฮะ
ที่มีการ
บังกะเลียต่างตำรวจต้องบุกเข้าไปช่วยเอารัฐมนตรี3ท่านนะฮะแล้วก็สมาชิกสภานิติบัญญัติ
บุก อยู่ที่นั่น
รวมทั้งบรรดาสื่อมวลชนจำนวนหนึ่งถูกกักไว้8ชั่วโมงฮะ
โดนล้อมอยู่ที่นั่นนะ
โอ้โห นึกถึงแถวแถวนี้
สภาบ้านเราเนี่ยไม่มีที่นั่นไม่มีบันไดลิงบ้านเรายังมีบันไดลิง
ไม่มีครับก็ยังคิดไม่ถึงแต่ว่าหลังจากนี้ไปสงสัยต้องได้มาตรวจสอบมาขอคำแนะนำจากสภาแถวแถวเนี้ยแถวแถวภูมิภาคเนี้ย
ครับ
ว่าการทำบันไดลิงเนี่ยมันเป็นยังไง <laughs> มันจะมีประโยชน์แค่ไหนอย่างไรนะ
นั่นก็หารัฐบาลทุจริตคอร์รัปชันนะแล้วก็ล้อมอยู่นานทีเดียวนะครับนะก็
แล้วก็ไปตั้งคนที่เข้ามาดูแลด้านความมั่นคงเป็นคนละเชื้อสาย
ครับ
ทำนองอย่างนั้นนะฮะ ก็เป็นประเด็นในมุมของอาจารย์พนัสนะครับซึ่งเป็นนักกฎหมายระดับแนวหน้าคนหนึ่งนะอาจารย์พนัสเนี่ยนะฮะ
ก็ เป็นสวก่อนนะครับสวจังหวัดตากนะครับมันได้รับการ
ครับ
เชื่อถืออยู่
อ่า
ระดับหนึ่งทีเดียวนะไป ดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะเพื่อให้ครบถ้วนนะคุณหมอเชิดชัยตันติศิรินทร์สสพรรคเพื่อไทยสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ ครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
มติของกรรมการยุทธศาสตร์วันนี้ว่าจะดันร่างคุณวรชัยนี่สรุปว่า อาจจะผ่านเพื่อไทยไหมหรือว่าผ่านค่อนข้างชัวร์แล้วหรือต้องรออะไรอีกคุณหมอ
คงไม่ต้องรอแล้วครับ คือ ที่เราต้องการความชัดเจนเพราะว่ามันมีกฎหมายหลายฉบับ ทีนี้ที่ห่วงกันครั้งแรกก็คือเรื่องเวลาใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
โดยเฉพาะพรบงบประมาณแผ่นดิน ทีนี้พรบงบประมาณแผ่นดินเขายังไม่เสร็จ
อืม
ครับ
ก็แน่นอนครับต้องเอาพรบนิรโทษกรรมขึ้นมาพูดก่อน
ครับ
ครับ
เพราะอยู่ในวาระที่หนึ่งนะครับ ทีนี้เพื่อความชัดเจนทางพรรคเพื่อไทยทางกรรมการยุทธศาสตร์เขาก็ประชุมไปแล้ว แล้วก็
อืม